สารคดีและชีวประวัติของแมวป่าลายหินอ่อน แมวป่าลายหินอ่อนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในตระกูลเสือและแมว ซึ่งมีขนาดเล็กถึงขนาดกลาง และพบได้ในป่าดิบชื้นทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และบางส่วนของอินเดียและจีน ลักษณะเด่นของแมวป่าชนิดนี้คือ มีลวดลายบนขนที่สวยงามคล้ายหินอ่อน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อสามัญ ลักษณะทางกายภาพ แมวป่าลายหินอ่อนมีขนาดตัวเล็กถึงขนาดกลาง โดยมีความยาวลำตัวประมาณ 45-62 เซนติเมตร และหางยาวประมาณ 35-55 เซนติเมตร หางของมันมีลักษณะฟูและยาวเป็นพิเศษ ใช้ช่วยในการทรงตัวเมื่อปีนป่ายบนต้นไม้ ขนของมันหนาแน่น มีลายแถบสีเข้มและจุดที่สลับซับซ้อนคล้ายกับหินอ่อน ซึ่งช่วยให้มันกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมในป่า ดวงตาของแมวป่าลายหินอ่อนมีขนาดใหญ่และมีความไวต่อแสงสูง สะท้อนถึงความเป็นนักล่าในช่วงเวลากลางคืน ฟันของมันมีความแข็งแรงและมีเขี้ยวที่ใหญ่เหมาะสมกับการจับเหยื่อเล็กๆ เช่น หนู นก หรือสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก พฤติกรรมและการดำรงชีวิต แมวป่าลายหินอ่อนเป็นสัตว์ที่มีวิถีชีวิตแบบสันโดษ มักจะเคลื่อนไหวและออกหากินตามลำพัง มันเป็นนักล่าที่เก่งกาจมาก โดยเฉพาะในเวลากลางคืน อย่างไรก็ตามมันยังสามารถเคลื่อนไหวได้ดีในช่วงเวลากลางวันด้วย ความสามารถในการปีนต้นไม้ของมันโดดเด่นมาก สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วบนกิ่งไม้สูง ทำให้สามารถล่าเหยื่อที่อาศัยบนต้นไม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แมวชนิดนี้มีการสื่อสารกันทางกลิ่นและเสียง โดยพวกมันจะใช้การพ่นกลิ่นเพื่อทำสัญลักษณ์อาณาเขต เช่นเดียวกับแมวชนิดอื่นๆ อาหาร แมวป่าลายหินอ่อนกินอาหารที่หลากหลาย ส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์เล็กๆ เช่น หนู นก กระรอก และสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก นอกจากนี้ยังพบว่าพวกมันล่าเหยื่อบนต้นไม้ได้เป็นอย่างดี เนื่องจากความสามารถในการปีนป่ายของมัน ถิ่นที่อยู่อาศัยและการกระจายพันธุ์ แมวป่าลายหินอ่อนมักพบได้ในป่าดิบชื้นที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง และมีต้นไม้หนาทึบ ซึ่งมันสามารถใช้ประโยชน์จากความหนาแน่นของพืชพรรณในการซ่อนตัวและล่าเหยื่อ ถิ่นที่อยู่อาศัยของแมวชนิดนี้ครอบคลุมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย และหมู่เกาะในอินโดนีเซีย ภาวะการอนุรักษ์ แมวป่าลายหินอ่อนจัดอยู่ในสถานะใกล้ถูกคุกคาม ตามบัญชีแดงขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ IUCN เนื่องจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยจากการทำลายป่าไม้ การล่าสัตว์เพื่อเอาขนและอวัยวะ และการบุกรุกของมนุษย์เข้าไปในพื้นที่ป่า แม้ว่าแมวชนิดนี้จะยังไม่ถูกจัดเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ แต่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องการอนุรักษ์และปกป้องอย่างจริงจัง เพื่อไม่ให้พวกมันสูญพันธุ์ในอนาคต บทบาทในระบบนิเวศ แมวป่าลายหินอ่อนเป็นสัตว์นักล่าที่ช่วยควบคุมประชากรเล็กในป่า ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ การมีที่อยู่ของมันช่วยปกป้องไม่ให้สัตว์เล็กบางชนิดเพิ่มจำนวนมากเกินไป อันจะส่งผลกระทบต่อพืชและสัตว์อื่นในระบบนิเวศ การอนุรักษ์และอนาคต การปกป้องแมวป่าลายหินอ่อนจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศ และการสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ป่าไม้ และสัตว์ป่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ว่าแมวชนิดนี้จะสามารถปรับตัวอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้ แต่การสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องทำให้จำนวนประชากรของมันลดลง การวิจัยและติดตามพฤติกรรมของแมวป่าลายหินอ่อนในธรรมชาติ เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อที่จะสามารถวางแผนการอนุรักษ์ที่เหมาะสม และทันเวลาในการรักษาสายพันธุ์นี้ให้คงอยู่ต่อไป สรุปแมวป่าลายหินอ่อนเป็นสัตว์ที่มีความงดงามและมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศป่าดิบชื้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถึงแม้ว่ามันจะมีสถานะใกล้ถูกคุกคาม แต่ด้วยการอนุรักษ์ที่เหมาะสมและการจัดการถิ่นที่อยู่อาศัยให้เหมาะสม ก็จะช่วยให้แมวป่าชนิดนี้มีโอกาสรอดพ้นจากการสูญพันธุ์และคงอยู่ในป่าและธรรมชาติต่อไปได้